สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 11 สิงหาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สิงห์เตรียมข้อเสนอฉบับ 3 ยื่นซื้อโฟฟาน่านะ โดย chelsea เตรียมทดสอบความอดทนของเลสเตอร์นะฮะด้วยการยื่นข้อเสนอรอบที่ 3 ขอซื้อตัวเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสแต่ทางสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่า chelsea ปรารถนาที่จะคว้าตัวโฟฟาน่าเป็นอย่างมากแม้จะถูกเลสเตอร์ซิตี้ปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วถึง 2 ครั้ง แต่สิงคราม chelsea ยังคงไม่ยอมแพ้ และเตรียมข้อเสนอที่ 3 ฉบับปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้ โดยการรายงานข่าวระบุว่าเลสเตอร์นั้นไม่ต้องการจะขายโฟฟาน่าจริงๆ ถึงปฏิเสธข้อเสนอของ chelsea ไปแล้วถึง 2 ครั้ง ซึ่งเชื่อได้ว่าข้อเสนอล่าสุดตัวเลขสูงถึง 60 ล้านปอนด์สูงเป็น 2 เท่าตอนที่ซื้อมาจากทางแซงเอเจียน เมื่อ 2 ปีที่แล้วในครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม chelsea เองยังไม่ยอมจะย่อท้อนะฮะ เตรียมเพิ่มข้อเสนอฉบับที่ 3 ที่มีค่าตัวสูงขึ้นไปอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เพื่อทดสอบความอดทนของเลสเตอร์ว่าจะยังปฏิเสธข้อเสนออีกหรือไม่ทางนี้โฟฟาน่าในวัย 21 ปี โชคร้ายบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นขาหักเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ในช่วงปรีซั่นทำให้ต้องพักยาวหลายเดือน และกลับมาคืนสนามได้ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ฉะนั้นก็เซ็นต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเลสเตอร์ไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ยืดอายุสัญญายาวไปสิ้นสุดในเดือน 2027 ในครั้งนี้ สิงห์ปล่อยยืมซาไปโมนาโกพ่วงซื้อขาดนะ โดย chelsea จัดการปล่อยมาลองซากองหลังชาวฝรั่งเศสไปยังโมนาโกด้วยสัญญายืมตัวทั้งฤดูกาลเพราะมีออปชั่นบังคับซื้อตามเงื่อนไข 10 ล้านปอนด์ซึ่งแนวรับรายนี้ลงเล่นกับทางสิงห์บลูไปแล้วถึง 19 นัดรวมทุกรายการเมื่อซีซั่นที่แล้ว หลังการย้ายแบบยืมตัวไปยังบุนเดสลีกาเยอรมันต้องล่มลงในวันเส้นตายซาสร้างความประทับใจให้กับทางโทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันพอสมควร ซึ่งนั่นทำให้เขายังคงได้รับโอกาสอยู่กับทีมต่อไป หลังผ่านตลาดเดือนมกราคมไปในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทาง chelsea ยืนยันการเซ็นสัญญากับทางมาร์คกูเรยามาจากทางไบรตันซาคนนี้ก็ได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากทีมไป ซึ่งซาได้กลับไปยังฝรั่งเศสที่ซึ่งเขาอยู่มาก่อนที่จะย้ายไปยัง chelsea แบบไร้ค่าตัวเมื่อปี 2020 โดยสิงห์บลูนั้นได้ยืนยันถึงการย้ายทีมชั่วคราวว่ามาลองซาจะใช้สัญญายืมตัวในรายการ 2022 ที่โมนาโก หลังเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายกับทางโมนาโก ฟาวิซิโอ โรมาโนก็ยืนยันนะว่าการยืมตัวครั้งนี้มีออปชั่นบังคับซื้อด้วยเงื่อนไขบางประการที่ราคา 10 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ สื่อเผยคริสเตนเซ่น กาซิเย่พร้อมจะย้ายฟรีหากลงทะเบียนไม่ทันในเวลานี้ โดยอันเดส คริสเตนเซ่นกับทางฟรองก์กาซิเย่มีโอกาสกลายเป็นฟรีเอเจนต์กันอีกครั้งหากบาร์เซโลนาลงทะเบียนนักเตะไม่ทันตามกำหนดการซึ่งอันเดรส คริสเตนเซ่นและก็ฟรองก์กาซิเย่สองแข้งใหม่ของบาร์เซโลนาที่ย้ายมาร่วมทีมในช่วงปิดตลาดซัมเมอร์ฤดูร้อนนี้นะฮะมีโอกาสย้ายสังกัดแบบไม่มีค่าตัว หากทีมอาซูกราน่าไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะก่อนเกมเปิดซีซั่นกับทางบราโยบาเยกาโนวันเสาร์นี้ตามการรายงานจากทาง ESPN เมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยทางคริสเซนเซนกับทางเกสเย่เดียย้ายมาจากทาง chelsea และเอซีมิลานเองก็ตามลำดับโดยแหล่งข่าวอ้างกับทาง ESPN แต่ว่าหากพวกเขาไม่ได้ลงทะเบียนนักเตะก่อนเกมรับมือบราโยบาเยกาโนในนัดเปิดฤดูกาลในวันเสาร์นี้นักเตะทั้งสองคนสามารถเลือกใช้ออปชั่นที่อนุญาตให้พวกเขาย้ายออกจากทางคัมป์นูได้แบบไม่มีค่าตัวขณะที่ 3 แข้งใหม่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ราฟินญาและก็ชูกุนเด้รวมถึงแชร์จี้โรเบโตและก็อุสมานเดเมเล่ที่สโมสรดึงกลับมาเซ็นสัญญาใหม่ก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนเช่นเดียวกันจนกว่าบาร์เซโลนาจะเคลียร์เพดานเงินเดือนให้สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play ของลาลิกาสเปนซึ่งทาง ESPN เข้าใจนะว่าสถานการณ์ของคริสเตนเซนกับทางแกสเย่แตกต่างกันเล็กน้อยเนื่องจากพวกเขาย้ายมาเซ็นสัญญากับทางบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวดังนั้นหากพวกเขาเลือกนะฮะพวกเขามีสิทธิ์ที่จะจากไปแบบไม่มีค่าตัวก่อนที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดทำการนั่นเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ทีมอาซูการาน่ากำลังพยายามหาทางแก้ไขในเวลานี้ สิงห์มั่นใจได้แฟรงกี้ก่อนผีอย่างแน่นอน โดยการนี้ทาง chelsea มั่นใจจะคว้าตัวแฟรงกี้เดยองได้ก่อนทาง Manchester United นะฮะตามการรายงานจากทางอังกฤษ โดยแมนยูเจรจากับทางบาร์เซโลนาในการคว้าตัวกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์มานานเกือบ3 เดือนแต่กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆโดยสื่อระบุนะว่าปีศาจแดงตกลงค่าตัวอาซูการาน่าได้แล้วแต่ทางนักเตะปฏิเสธในการย้ายไปเล่นในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดโดยล่าสุดทางทอล์กสปอร์ตรายงานข่าวนะว่า chelsea มั่นใจอย่างมากในการได้มิดฟิลด์เวชเปรายนี้มาร่วมทีมแม้ว่าจะดำเนินการเจรจาช้ากว่าปีศาจแดงก็ตามทีโดยช่วงที่ผ่านมามีสื่อทั้งในและก็นอกนะฮะของอังกฤษระบุว่าสิงคราม chelsea สนใจเดยองไม่แพ้กันและก็พร้อมเจรจาคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมหลังจากสื่อบางรายเผยนะว่านักเตะไม่ปิดโอกาสในการย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในครั้งนี้ทางด้านของบาร์เซโลนาเองก็ไม่ปิดโอกาสในการขายกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์เช่นเดียวกันหากว่าได้ราคาที่ดีแม้ว่าสโมสรต้องการรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมแต่ปัญหาสำคัญตอนนี้อยู่ตรงที่ค่าแรงที่สูงจะมีปัญหาภายในสโมสรในครั้งนี้ โคลิบารีตั้งเป้าคลีนชีตอวยแฟนต่อเนื่องรับมือไก่นะ โดยทางคาริดูคูลิบารีปราการหลังของ chelsea หวังจะช่วยต้นสังกัดนะฮะเก็บคลีนชีตพร้อมชัยชนะต่อเนื่องในแมตช์เดย์ที่ 2 ที่ต้องเปิดบ้านพบกับทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์วันที่ 14 สิงหาคมเพราะคือศึกศักดิ์ศรีลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยนะ ซึ่งทางคาริดูคูลิบารีเจิมเกมลีกแมตช์เชือดเอเวอร์ตันเป็น 1-0 ตำแหน่งสต็อปเปอร์ซ้ายแม้ว่าไม่ครบ 90 นาทีแต่ก็ถือว่าลิ้มรสลูกหนังผู้ดีไปแล้วซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นรสชาติที่ท้าทายความสามารถเป็นอย่างมาก มันเป็นเกมที่ยากนะและเป็นนัดแรกของผมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นินหินเลยก็ว่าได้เพราะว่ายังไม่ชินกับจังหวะเกมแต่ผมก็พยายามเต็มที่เราคว้าชัยชนะได้มีความสุขเหลือเกินในการคว้าชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกก็เฝ้ารอการเอาชนะร่วมกับทีมอีกหลายๆนัดอีกเรื่องน่าประทับใจของดาวเตะวัย 31 ปีรายนี้คือแฟนบอลสิงห์บลูแต่งเพลงเชียร์ให้เขาใหม่แล้ว โดยเขาได้บอกว่ามีความสุขจริงๆเลยนะและตอนแรกที่ผมได้ยินเพลงเชียร์แทบจะไม่อยากจะเชื่อหูน้องชายเป็นคนส่งมาให้ทางโทรศัพท์ โดยตกใจมากครับแต่ก็มีความสุขนะก็จะขอบคุณพวกเขาสำหรับเพลงใหม่ในวันนี้หวังว่ามันจะถูกร้องไปอีกนานปิดท้ายการดวลสเปอร์ซึ่งเกมรุกร้อนแรงปราบเซาท์แฮมป์ตันไป 4-1 ทางดาวเตะชาวเซเนกัลก็ต้องการทำการบ้านเพิ่มอีกเพราะทราบความแสบของคู่แข่งในครั้งนี้ โดยเป็นเกมที่สำคัญฐานะทีมเหย้าลอนดอนดาร์บี้แมตช์และเราก็รู้ว่าเป็นนัดที่ยากเสมอ โดยท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมากเหมือนนักเตะเก่งอยู่หลายคนเรานั้นจะทำงานหนักเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันอาทิตย์นี้พยายามคว้าชัยให้จงได้รู้ว่ามันคงยากแต่เรานั้นจะทำการบ้านตรงนี้ให้ดีสุดนะเอเชียนแฮนดิแคปนะฮะก็บอกได้ว่างานนี้เชลซีมีเป็นต่ออย่างแน่นอน ชิรูไม่ชัวร์ฟิตทันช่วยมิลานเปิดซีซั่นเซเรียไหม โดยทางโอลิเวียชิรูกองหน้าตัวเก๋าไม่แน่นะว่าพร้อมจะช่วยเอซีมิลานในเกมเปิดซีซั่นเซเรียที่พบกับทางอูดินิเซ่เพราะอาการบาดเจ็บของเขาไหมซึ่งกันโชแมกกาโตสื่อของอิตาลีนะฮะรายงานข่าวนะว่าชิรูมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อตึงทำให้ทีมแพทย์ของมิลานนั้นต้องเฝ้าดูอาการบาดเจ็บอย่างใกล้ชิดและก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมแรกของฤดูกาล 2022 เจอกับทางอูดินิเซ่ในวันเสาร์นี้ได้หรือไม่ซึ่งการรายงานข่าวระบุนะว่าเทรนเนอร์สเตฟานโน ปิโอรีจะรอดูความพร้อมของชิรูว่าจะฟิตพอที่จะลงซ้อมในวันศุกร์นี้หรือไม่และเป็นปัจจัยสำคัญที่จะชี้นะว่ากองหน้าวัย 35 ปีรายนี้จะพร้อมสำหรับเกมวันเสาร์นี้ได้ไหม หากไม่พร้อมนะงานนี้นะผมอันเต้เบรวิชกองหน้าของโครเอเชียจะสวมตำแหน่งแทนขณะที่ทางศูนย์หน้าคนใหม่ดีวอกโอริกี้ที่เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวย้ายมาจากทาง Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้คาดว่าจะเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวสำรองหลังจากย้ายมาพร้อมอาการบาดเจ็บและเพิ่งจะลงซ้อมกับทีมได้ไม่กี่วันนี้เอง วินเรียนอดีตแข้งเชลซีส่อหวนจะลุยพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งหนนะ โดยงานนี้นะผมทางวินเรียนนะฮะแนวรุกชาวบราซิลส่อแววได้กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งหลังมีกระแสได้รับความสนใจจากทางฟูแล่มทีมน้องใหม่ของลีกสูงสุดของทางเมืองผู้ดีต่อเนื่องจากประเด็นจากเจ้าตัวเพิ่งยกเลิกสัญญากับทางโครินเชียสโมสรในลีกแซมบ้า โดยก่อนหน้านี้นั้นวินเบรียนนั้นเคยมีประสบการณ์ในการค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมดังอย่างทางสิงครามเชลซีและก็ทีมร่วมกรุงลอนดอนอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอล ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางโครินเชียอย่างไรก็ตามเจ้าตัวนั้นมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ฤดูกาลล่าสุดเขาคนนี้ยิงโครินเทียไปเพียงแค่1ประตูและเพิ่งทำการยกเลิกสัญญากันไปโดยมีฟูแล่มที่อยากจะได้ตัวเขากลับมาเล่นในอังกฤษกันอีกครั้ง และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากทางFC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ